นะครับวันนี้มารีวิวนะครับการติดตั้งกล่องเดินหอบนะครับ สายสีขาวนะครับที่ออกจากกล่องตัวนี้ก็ไปต่อที่แบตเตอรี่นะครับ นี่ต่อจากขั้วไฟนะครับต่อจากตัวบวกเลยนะครับแบตเตอรี่แล้วก็มาผ่านสวิตช์ ตัวนี้นะครับแล้วก็เข้าในกล่องนะครับ ส่วนสายสีเหลืองนะครับก็เป็นสายดินนะครับแล้วก็สายดำ มาต่อกับคอยหัวเทียนนะครับโดยทำการถอดตัวนี้ออกนะครับ แล้วก็มาต่อเข้ากับสายแดงนะครับ ทีนี้มาดูกันนะครับ ถ้าจะให้หอบนะครับเราก็ต้องกด สวิตช์เปิด นี่นะครับ ตัวนี้ตั้งให้หอบเร็วหอบช้าได้นะครับ นะครับปิดนะครับก็จะปกตินะครับ